คอยสังเกตใจตลอดเวลาทุกความรู้สึกทุกความคิดทุกการสัมผัสถูกต้องคือผัสสะถ้าควบคุมการสัมผัสถูกต้องได้ก็ควบคุมโลกได้ถ้าอยู่เหนือการสัมผัสถูกต้องได้ก็อยู่เหนือโลกได้โลกคือผัสสะตาหูจมูกลิ้นกายใจตาสัมผัสรูปหูสัมผัสเสียงจมูกสัมผัสกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสพันผิวหนัง ใจสมบัติธรรมารมณ์รู้สึกดีบ้างรู้สึกไม่ดีบ้างมันสําคัญดีว่าไม่ยึดถือว่าเป็นเราแต่ว่าเจกความรู้สึกเนี่ยมีตรู้รู้ตอนนั้นจะเป็นธาตุรู้เฉยๆไม่เป็นตัวเราให้ตัวเราดีแท้จริงนะที่มันเป็นสมมุติเน่ยมันคือจิตสิงอยู่ในร่างกายมันให้ร่างกายไม่รู้เรื่องรู้เราอะดวงวิญญาณเข้ามาสวมเข้าก็กลายเป็นเรามันถูกขังอยู่ในขันธมาร ร่างกายนี่คือห้องขังหรือโกงขังขันธมานขันทรมานเจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้ทั้งระสบดสกบกโสโคกหาความสะอาดมีมีมีเหงื่อมีใครซึมมอกมาตลอดเวลามีที่เจ็บมีที่ปวดจี่ว่าร่างกายนี้คือนครแห่งกระดูกมีเนื้อและเลือดเป็นเครื่องชามทาเป็นรังของโรคเต็มไปด้วยบาดแผล แผลทางปากแผลทางจมูกแผลทางหูแผลทางทะวันหนักตวันเบาแล้วก็มีแต่ที่เจ็บที่ปวดตามเส้นบางตามเนื้อบ้างตามหนังบ้างตามกระดูกบ้างตามท้องบ้างมีอะไรมันปวดตรงนั้นนะแต่ว่าเต็มเรือยบานแผลแม้จิตเองก็เต็มไปด้วยความคุ้นคิดและปรารถนาเนี่ยสุดท้ายหาความ ยั่งยืนถาวรไม่ได้ต้องเสื่อมสุดไปตามการตามเวลาถ้าเกิดว่าไม่มีวิญญาณอาศัยอยู่แล้วร่างกายที่ว่าเป็นเราก็จะไม่เป็นของเราอีกต่อไปเป็นเพียงสะะัตวธาตุวัตถุ การพิจารณาธรรมหรือการบำเพ็ญภามวนาคือการทำปัญญาให้เกิดให้เห็นว่าสิ่งตรายจะบณ์นี้เป็นเพียงวัตถุธาตุวัตถุธาตุไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเขาเราวัตถุสิ่งของอะไรเป็นวัตถุธาตุเป็นเพียงวัตถุธาตุที่มีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรผันเปยนแปลงในท่ามกลางและกรดับสลายลงไปในที่สุดหน้าที่ของเขาเป็นอย่างนั้นธรรมชาติเป็นอย่างนั้น วิถีเป็นไปอย่างนั้นตัวจิตเองก็เหมือนกันในความรู้สึกในการรับรู้มีความแปรผันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอารมณ์ดีอารมณ์เสียสุขทุกข์พอใจไม่พอใจสบายไม่สบายธรรมชาติของจิตเป็นอย่างเช่นนี้เพราะมันเป็นจิตนั่นแหละมันเลยเป็นอย่างนี้การเห็นเช่นนี้เราว่าการเห็นตามความจริงเมื่อเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ปาราต้องการที่จะให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันก็หมดไป จิตก็ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจตัณหาหรือสมุทัยเนี่ยว่าตัณหาคือสมทติตัณหาคือสมุทัยหรือว่าตัณหาคือสมทติอย่าหลงยึดมั่นสำคัญหมายมันมากนักไม่สำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวตนของตนว่าเป็นตเราของเราศึกษาเมือ่อทราบความจริงแล้วนี่คอยสังเกตจิตตัวเองตลอดเวลาเดี๋ยวมันจะแสดงให้เห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างความรู้สึกการจดจำรับรู้ แต่ละอย่างที่ปรากฏขึ้นเน่ยเหมือนจริงไปหมดจะมาจับต้องตัวไม่ได้มัาเรียกเป็นเรื่องจริงแต่มันผ่านพ้นไปแล้วมันผ่านมาแล้วบางทีก็ยังไม่เกิดขึ้นก็คาดหมายไปตามสมมติยมคือให้ความหมายให้ความสําคัญไปว่าเป็นตัวเราบ้างเป็นของของเราบ้าง เป็นชีวิตเราบ้างอย่างนี้เป็นต้นนี่นก็สังเกตใจตัวเองรู้สึกปุ๊บปัดป๊บทันทีเลยเป็นเพียงแค่จิตเป็นเพียงแค่จิตมันจะคิดถึงใครมันก็คิดได้บ้างนะจะไม่สนใจไม่สนใจไม่ดำริไม่ตามไม่ติดไม่ไม่ยึดมัน่นถือมั่นตามไปเรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของร่างกายเรื่องของธาตุไม่ใช่เรื่องของเราเร ตัวเราจ,จริงไม่มีอยู่จริงผู้ใดเห็นใจ,จตนผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดรู้จักใจ,จตนผู้นั้นรู้จักธรรมผู้ใดเข้าถึงใจ,จตนเองแล้วนะผู้นั้นเข้าถึงปณิพานเห็นได้สิ่งใดในโลกไม่ประเสริฐเท่าายใจ,จยตนเพราะใจตนนั้นเป็นบ่อกเกิดของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่องจากักษาใจของเราไม่เกิดความยึดมั่นถือมัน่นชังมันเถิดประเดี๋ยวมากันับไป มันอยู่คราไม่นานเนาะประเดี๋ยวมันจะเสือ่อมแปรผันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาน,นี่คือธรรมชาติของกายและจิตเขามีหน้าที่เป็นอย่างไรมีหน้าที่หมุนไปจกรปแสแห่งบัตตาวัตตาสงสารก็ปล่อยให้เข,า,เขาทำหน้าที่ของเขาไปตองไม่จำเป็นต้องไปวิตกกังวลเรื่องของความเจ็บความไข้หรือความตามยเป็นอยู่แล้วละถึงแม้ว่าไ,ไม่เป็นพร้อมกันมื่อ็ต่างบาระกันแต่ว่าความแก่ความเจ็บความตายนี่ได้เท่ากัน ไม่มีกครได้มากไรืน้อยก็เกันต้องตรงไปจุดนั้นยาธาบริวาหธาบราปาเิปโบรินสาคร